สวัสดีครับ วันนี้ homelandchonburi ดอท คอม ขอนำเสนอ ตำนานพระรถเมรี พนัสนิคม ตอนที่ 6 หมอนนางสิบสอง หมอนนางสิบสองนี้เป็นกองหินตามธรรมชาติ ลักษณะคล้ายหมอน เรียกว่าหมอนนางสิบสอง วางอยู่ใกล้กับถ้ำนางสิบสอง อยู่ในที่ดินของศาลเจ้าจีนชื่อศาลเจ้าแม่นางสิบสอง เดิมทีนั้นเป็นก้อนหินผิวเรียบ มุมมน ก้อนใหญ่กว้างยาว ก้อนละประมาณหนึ่งวา จำนวนสิบสองก้อน วางกองรวมกันอยู่ ปัจจุบันเหลือเพียงสี่ก้อน เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น วัดเนินหลังเต่าและวัดนามะตูมที่อยู่ใกล้เคียง ได้พาคนมาทุบขนไป เป็นวัสดุก่อสร้างโบสถ์และศาลาการเปรียญตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แต่ชาวบ้านยังมีความเชื่อถือและศรัทธาอยู่มาก จะเห็นได้ว่า ได้มีการนำมาเป็นชื่อหมู่บ้านหมู่ที่เก้า ชื่อว่า บ้านหมอนนางสิบสอง ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกสั้นๆว่าบ้านหมอนนาง และวัดหมอนนางในปัจจุบันนี้เคยตั้งอยู่ริมหนองขนาดใหญ่ มีกอบัวขึ้นอยู่เต็มหนองจึงเรียกว่าวัดหนองบัว ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านหมอนนาง ก่อนจะย้ายมาตั้งอยู่ริมถนนนางสิบสอง ก็คือถนนสายพนัสนิคมทุ่งเหียง ในปัจจุบัน และเรียกว่าวัดหนองบัวอยู่ระยะหนึ่งก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นวัดหมอนนาง ตามชื่อหมู่บ้านมาจนทุกวันนี้ จากคำบอกเล่าอีกตำนานหนึ่งของผู้เฒ่าผู้แก่ ในคืนเดือนมืดแรมสิบสี่ค่ำ อาจจะได้ยินเสียงของนางทั้งสิบสอง จากพื้นดินใต้ถ้ำนี้ แหล่งที่มาของข้อมูล จากหนังสือตำนานพระรถเมรีที่พนัสนิคม ของอาจารย์สมดุลธรรมเนา และจากคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ ญาติผู้ใหญ่ที่นับถือชาวบ้านในพื้นที่ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสอง คุณภาพแห่งแรกของชลบุรี ติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ค้นหาบ้านและที่ดินในชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชน property ดอท คอม